สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมหมอดูบอลนะครับ เมื่อคืนนี้มีฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับหลายคู่นะครับ คู่บอร์นมัธนะครับก็เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไปนะครับ1-2นะครับเชลซีนะครับก็เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเอาชนะกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์ไป2-0นะครับเวสต์แฮมนะครับก็เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไป3-1นะครับและแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแพ้กับนิวคาสเซิลไป0-3นะครับโอ้เรียกได้ว่าหนักเลย <laughs> ในส่วนของหลังเกมนะครับบอลคู่ลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ลิเวอร์พูลนะครับได้ประตูขึ้นนำก่อนจากโคดี้กักโปนะครับเรียกได้ว่าซ้ำจ่อๆเข้าไปนะครับก็เรียกได้ว่าเรียกความมั่นใจกลับมาให้กักโปพอสมควรเพราะว่ากักโปนั้นนี้ถือว่ามีความตั้งใจที่จะเล่นมากนะครับเรียกได้ว่า วิ่งวิ่งทั้งเกมเลยถือว่า เป็นผู้เล่นที่มีความตื่นตัวแล้วก็อยากพิสูจน์ตัวเองอยากเรียกความมั่นใจกลับมานะครับก็ชื่นชมกักโปนะครับ หลังจากนั้นนะครับบอลมาก็ตามตีเสมอได้นะครับจากลูกเตะมุมนะครับซึ่งจังหวะ ที่บอลมาตีเสมอนะครับมัน มีสัญญาณก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็คือเขาเตะมุมมาเหมือนกันแล้วก็เคเลเฮอร์ออกไปไม่ถึงบอลนะครับแล้วแต่ว่าจังหวะนั้นนะครับโจโกเมสมงออกมาได้นะครับ แล้วพอมาอีกจังหวะต่อมาครับก็เหมือนกันเลยนะครับจังหวะคล้ายๆกันเลยนะครับ บอลหมัดผู้เล่นบอลหมัดก็โมงเข้าไปซึ่งเคเลเฮอร์ก็ออกมาไม่โดนบอลเหมือนเดิมนะครับก็ทำให้เขาตีเสมอไปนะครับแต่ว่านะครับลิเวอร์พูลมาได้ลูกยิงผีจับยัดต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับของดาวิดนูนเยสนะครับคือได้บอลมาจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับโยนมา ลูกนั้นนะครับนูนเยสเอาบอลลงไม่ดีด้วยนะครับโดนแฟนบอลมัดโห่ด้วยนะครับแต่ว่าก็จัดการยิงกลบเสียงโห่เลยนะครับเรียกว่าปั่นเข้าไปดื้อๆเลยนะครับเสียบมุมมุดใต้คานเข้าไปเป็นประตูชัยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะบอลหมัดไป2-1นะครับโดยนัดนี้นะครับผู้เล่นที่เรียกได้ว่าเล่นเด่นสุดเลยจริงๆก็ต้องเป็นควอนซ่านะครับลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่กับโจเอลมาติปนะครับนัดนี้ควอนซ่าถือว่านิ่งมากแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมเลยเรียกได้ว่าแหม ยิ่งมีโอกาสได้ลงสัมผัสเกมบ่อยยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหนูควอนซ่าเนี่ยนะครับ ได้มีประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวเลเวลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรียกได้ว่านี่คือตัวความหวังของลิเวอร์พูลในอนาคตไม่ต้องซื้อเลยเซนเตอร์แบ็กนะครับ <laughs> ถ้าจะซื้อไปซื้อแบ็กซ้ายดีกว่า <laughs> ในส่วนของผู้เล่นนะครับที่ต้องบอกว่าต้องมีการปรับปรุงเลยหรือว่าผู้เล่นที่ เล่นต่ำกว่ามาตรฐานสำหรับนัดนี้นะครับผมมองว่าเป็นเควินเคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของลิเวอร์พูลนะครับ นัดนี้เคเลเฮอร์ออกบอลพลาดบ่อยมากนะครับหลายลูกนะครับถือว่ามี 2-3 จังหวะที่จ่ายบอลเข้ากลางดีที่ผู้เล่นบอลหมัดนะครับฉวยโอกาส ลงโทษไม่ได้เฉยๆนะครับแต่ว่าเคเลเฮอร์นัดนี้นะครับถือว่าฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองที่เคยสร้างเอาไว้นะครับถือว่ายังต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับ ในส่วนของ คู่แมนยู <laughs> ต้องบอกว่า แมนยูนัดนี้นะครับส่งผู้เล่นตัวหลักลงเยอะพอสมควรนะครับแต่นิวคาสเซิลนะครับส่วนทางกับนิวคาสเซิลที่เขาส่งผู้เล่นตัวสำรองลงเยอะมากนะครับแต่รูปแบบการเล่นนะครับวิธีการเล่นนะครับส่งบอลเขาดีกว่าแมนยูนะครับแมนยูนะครับเหมือนกับว่าไม่มีไอเดียเข้าทำนะครับพอโดนนำ 2-0 3-0 แล้วก็จัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงเกือบเต็มสูบเลยนะครับส่งรามุสฮอยลุนส่งแรดฟอร์ดส่ง บรูโน่ เฟร์นันเดสลงไปนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ นิวคาสเซิลก็พอเขาปรับตัวจริงลงมาบ้างก็เหมือนเดิมนะครับก็คือ เกมแดนกลางนะครับของนิวคาสเซิลจังหวะเข้าทำของนิวคาสเซิลเนี่ยดูน่ากลัวแล้ววูบวาบน่ากลัวกว่านะครับก็สมควรจริงๆที่นิวคาสเซิลจะเป็นฝ่ายบุกมาชนะแล้วก็ ดับฝันโอกาสที่แมนยูจะป้องกันแชมป์คาราบาวคัพไว้ได้นะครับเรียกได้ว่าแมนยูเนี่ยทรงไม่ดีจริงๆ <laughs> เทนฮากต้องกลับไปปรับปรุงใหม่ <laughs> ไม่งั้นไม่ไหวแน่นอนนะครับทรงนี้คือไม่รอดนะครับทรงนี้ไม่รอดนะครับ ในส่วนของคู่เวสต์แฮมกับอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลนัดนี้ก็ถือว่าจัดผู้เล่นตัวสำรองลงเยอะพอสมควรแล้วก็เหมือนกับว่า เหมือนจะเตะๆไปทิ้งๆไป แพ้ก็ไม่เป็นไรนะเพราะอาร์เซนอลก็ไม่โหมไม่บุกไม่อะไรโดนเวสต์แฮมยิงนำไปก็จ่ายบอลถ่ายบอลกันไปมาครองบอลนั่นแหละเหมือนกับว่าไม่เร่งไม่รีบอะไรนะครับ ก็สมควรนะครับสมควรที่จะตกรอบไปนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของผลการประกบคู่นะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเอเวอร์ตันนะครับจะเปิดกูดิสันพาร์ครับมือของฟูแล่มนะครับจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันนะครับเชลซีนะครับก็จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้เฝ้าบ้านอีกแล้วนะครับพบกับนิวคาสเซิลแน่หนักเลยนะครับส่วนปอร์ตเวลกับเจอกับมิดเดิลโบ <laughs> เป็นคู่ที่ผมอยากให้จับฉลากเจอลิเวอร์พูลเหลือเกินแต่ดันไปเจอกันเอง <laughs> เรียกได้ว่าก็เหมาะสมดีนะครับส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็รับศึกหนักเลยนะครับเจอเวสต์แฮมนะครับบอลคู่นี้นะครับจะลงเตะวันที่ 18 ธันวาคมก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับในส่วนของ หมอดูบอลวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ